เซอร์ไพรส์ บอยพิษณุ ประกาศข่าวดี เบบี๋มาแล้ว ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเซอร์ไพรส์สุดหวานให้กับภรรยาอแมนด้าหลังครบรอบแต่งงาน สอง ปีไปได้ไม่นาน สำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มมากความสามารถอย่างบอยพิษณุ และล่าสุดก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆอีกครั้ง โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปในช่อง YouTube โดยใช้ชื่อว่าสวีทที่สมุย ทริปนี้มีสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคน ซึ่งภายในคลิปจะเห็นโมเมนต์สวีทหวานของทั้งคู่ตลอดทั้งทริป และปิดท้ายที่หนุ่มบอยได้เฉลยขณะเดินเล่นกับภรรยาที่ชายหาด โดยไปจับที่ท้องของภรรยาและถามว่า อันนี้ใครพุงน้อยๆเหรอ ตอนนี้มีข่าวดีมาบอกทุกคน คืออแมนด้าตั้งท้องแล้ว ตอนนี้จะเป็นคุณแม่แล้ว ทริปนี้ก็ถือว่าเป็นทริปที่จะมาบอกข่าวดีกับทุกคน ว่าอแมนด้ากำลังจะมีเบบีแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยลุ้น คาดหวังอยากให้เรามี ตอนนี้มีแล้วดีใจมากๆ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคลิปนี้ ทั้งนี้หนุ่มบอยได้โพสต์แจ้งใน อินสตาแกรม โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก ทางทีมข่าว NineNews ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อจากนี้แฟนคลับก็รอติดตามความน่ารักของครอบครัวนี้พร้อมกับสมาชิกตัวน้อยกันต่อได้เลยจ้า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ